สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงนะครับ มื้อนี้มาพ้อช่องหมอลำเทิ่ง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ หรืออย่าลืมกดติดตามนะครับ ผู้บ่ทันได้กดติดตาม สำหรับมื้อนี้ช่องหมอลำเทิ่งพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแพะ มาดูแพะ มาเบิ่งแพะก่อนท่านผู้ชม ดนแล้วบ่ได้ถ่ายทอดแพะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ไปดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินหญ้านะครับ กำลังกินหญ้า มื้อเช้านี่ผมไปได้หญ้ามา ไปได้อันกกกระถินแหน่ ได้อีหยังล่ะ ได้กกคอยแหน่เนาะ ได้กกบักเหมาแหน่ เอามาให้เพิ่นกิน บัดนี้ผมก็เลยไปตัดเอาหญ้าอยู่เหง้าไม้ ว่าสิใส่ปุ๋ยเหง้าไม้ ก็เลยตัดเอาหญ้าอยู่เหง้าไม้มากองๆ ให้เพิ่นกินนะครับ เอามากองให้เพิ่นกิน เพิ่นก็กำลังเริ่มสิพากันมากิน กินใกล้สิเบิดแล้วล่ะนะครับ ตอนแรกก็ว่าสิกลับเข้าบ้านแล้ว บัดก็เลยว่า โอ้ บ่ได้เอาคลิปแพะลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งดนเติบแล้ว มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งแพะก่อนว่าซั่นนะครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งแพะก่อน ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเบิ่งไว้ก่อน อันนี้แม่นี่กำลังมาน คำว่ามานก็คือกำลังท้องนะครับ ผู้บางคนอาจสิบ่เข้าใจ เพิ่นจะว่าอีหยังน้อคือมาน ภาษาบ้านผมเอิ้นแม่มานแม่ท้องนะครับ แม่ท้องปุ้ง มันสิมีอยู่สามแม่นะครับ กำลังมาน อันนี้แม่สาวน้อยนี่ก็กำลังคือกันเด้ มื้อนั้นเห็นบักผู้เนี่ยไล่คุบเพิ่นอยู่ ก็แสดงว่าเพิ่นติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวหาหม่องนั่งก่อนท่านผู้ชม หาหม่องนั่ง หาหม่องนั่ง แม่นั่นกำลังสิสาดเขานั่นก็ท้องคือกันนะครับ บักผู้เพิ่นก็หันดากใส่เขา นี่คือต้นกำเนิด โอ้ย ยกไปยกมา ยกฮอดมือเจ้าของมาบังกล้องนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน การเลี้ยงแพะนี่มันก็ดีหลายอย่างอยู่เด้ท่านผู้ชม บ่แม่นว่ามันบ่ดีเนาะ บาดมันเบิดเงินมา เฮาก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่ ลางเทื่อเฮาก็ขาย เพราะว่าผมเริ่มต้นเลี้ยงแพะอยู่ตั้งแต่ปี 2561 นะครับ เริ่มไปหาซื้อแพะมาเลี้ยง ตอนนั้น โอ้ย แพะราคาบูมแฮงนะครับ แพะราคาบูม ราคาหลาย ผมไปซื้อมาตอนนั้นกิโลหนึ่ง 160 บาทนะครับ ตัวหนึ่งก็ตกไปตัวละ 8,000 ตัวละหมื่น 12,000 ม่วนแม่พันธุ์พ่อพันธุ์งามๆ บัดทีนี้ผมเอามาเลี้ยงนะครับ อยู่มาฮอดปี 62 63 64 65 ปี 66 แพะลงมาเนี่ย แพร่ลงจากผมเคยได้ขายกิโลละ 150 140 ก็มาได้ขาย 100 ได้ขาย 95 ไปแล้วบาดนี้นะครับ คู่มื้อนี้ฮอดบ่สั่งกิโล มีคนมาถามซื้อก็ขายไปโลด ตัวละ 3-4 พันก็ขาย ลูกมันตัวละ 500 600 ก็ขาย เป็นหยังคือเฮ็ดแนวนั้น มันจั่งบ่ยาก ซื้องัวยังบ่ได้ไล่ขึ้นตาชั่งตาซิงยาก ซี้โตขายโลดเนาะ สาเหตุผมสิขายแนวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมมาเลี้ยงใส่กัน มันสิมีหมูนะครับ มีหมูไทย หมูป่า หมูป่ากับหมูไทยผมให้สมกัน ผสมกันมา ออกมาลูกมาก็เป็นลูกเคิ่ง ลูกเคิ่ง ลูกกลาง แล้วก็มีแพะ แต่ก่อนนี่ไปซื้อพ่อพันธุ์บอมา ราคาบักเถิกนั่นก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่า ผมซื้อมา ซื้อมาเลี้ยง บาดนี้เขาเจ้ามาถามซื้อ ผมก็เลยขายบักเถิกนั่นไป บาดนี้ก็เลยเอาไว้บักเถิก เป็นแพะ บ่แม่นว่าแพะพันธุ์บอบาดนี้นะครับ เอาพันธุ์อื่นมาสมล่ะ เอาแบบบ้านๆ นี่ล่ะ บาดนี้บ่ต้องไปเลี้ยงพันธุ์ดีพันธุ์งามปานนั้นดอก ราคามันก็บ่หนีกันปานใดดอก ผมว่า โอ้ย รถหลายเด้อท่านผู้ชมที่มาแล่นผ่าน เพราะว่าอยู่สายนี่มันเป็นทางนะ เป็นหนทาง บัดทีนี้ผมเอาพันธุ์ทั่วทีปทั่วแดนมาสมกันมาเลี้ยงนะครับ เอามาเลี้ยงสมกัน บ่ว่าสิเป็นแพะ บ่ว่าสิเป็นแกะ มาเลี้ยง คู่มื้อนี้บ่หาแต่ไล่ขึ้นตาชั่งยาก ผู้ใดพอใจซื้อราคาแบบบ่ต้องแพงแฮง ผมก็ขายให้เลยนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นมาซื้อไปฆ่ากินจั่งซี้นะ เพิ่นก็มาถามซื้อ ส่ำนี้ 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 ประมาณเท่าใดน้อ ว่าซั่น ก็ว่าราคาขายแล้ว ตัวละ 2,000 ก็ว่า 3,000 ก็ว่าไป คันเขาเจ้าพอใจเขาเจ้าก็ซื้อ ผู้ลางคนเขาเจ้าว่ามันแพง เขาเจ้าก็สิต่อรอง คันเฮาคิดว่าเฮาสิขายอยู่แล้ว ถูกหรือแพงก็ขายมันไปนะครับ เพราะว่าของของเฮาบ่ได้ซื้อดอก เดี๋ยวนี้ ผมเลี้ยงมาเลี้ยงมา ตอนนั้นผมซื้อมาเก้าตัวท่านผู้ชม ผมซื้อมาเก้าตัว มันมาออกแม่แพร่ลูก ซื้อมาปี 2561 ฮอดปี 2564 แพะผมมีอยู่ 60 70 นะครับ บัดมา 66 แพะผมมีอยู่ 87 ตัว ก็พอดีได้โอกาสเนาะ พอดีได้โอกาสมันมีหลาย ช่วงนั้นพ่อค้าเพิ่นก็มาถามซื้อ ผมก็ขาย ขายเกือบว่าสิยกคอกพู้นแหละนะครับ ผมขายไป 80 ตัว ขายไป 80 ตัวก็พอได้ใช้ได้สอยย้อนอยู่ดอก เงินผมจุกกระจ่งไว้อยู่เจ็ดตัว มันก็มาออกแม่แพร่ลูกไปนำ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มออกแม่แพร่ลูกไปแน่ ก็ฮู้จักวิธีเลี้ยงแน่ ก็ฮู้จักขายแน่ ก็เทิงเลี้ยงเทิงขายเทิงออกลูกไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็ยังอยู่เจ็ดแปดตัว จั่งว่า เดี๋ยวนี้ก็มานอีกอยู่สามตัว มีท้องอยู่สามตัว ก็อีกอยู่ประมาณเดือนหน้านี่มันก็สิออก ออกก็สิมาได้เพิ่มอีกอยู่กับ อย่างที่ไรมา มันท้องอยู่สามตัวนี่มันอาจสิได้อยู่บ่ต่ำกว่าห้าหกตัวเนาะ ไล่ไว้โลดนะครับ มันก็สิเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันเร็วเด้ท่านผู้ชม เฮาเลี้ยงแพะมันเร็ว ราคามันบ่แพงก็จริงอยู่ ผู้ลางคนจนหัวขวนว่าพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิง ลาวเป็นผีบ้า ลาวไปซื้อแพะมาเลี้ยง ลางคนนะ ไปซื้อแพะมาเลี้ยง ผีบ้าเท่านี้จั่งสิเลี้ยงแพะ คนดีเขาบ่เลี้ยงดอกพะนะ ผมก็ยอมรับนำเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่าบ้า เฮาก็ว่า โอ้ย บ่ใส่หลายหรอก เพิ่นว่าเฮาเป็นบ้า เฮาก็ว่าเฮาเป็นบ้า เพิ่น บัดทีนี้ผมมาล็อกไว้นี่ เนื้อที่อยู่นี่ก็สิประมาณ 2 ไร่ ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ประมาณ 2 ไร่ พู้นลงไปทางลุ่มพู้นล่ะ ผมก็กั้นไว้ใส่เฮ็ดนาอยู่ทางนั้นประมาณ 6 ไร่ บัดทีนี้ก็มากั้นเฮ็ดหนองสา เป็นเอิ้นว่าโคกหนองนานี่ เป็นโคกหนองนานี่ก็อยู่ประมาณจัก 5 ไร่นะครับ ก็มาปลูกเฮือนน้อยไว้ อยู่แถวๆ นี่ก็สิปลูกกกอันนั้นบัดนี้ ปลูกกกบักขามเทศไปต้นหนึ่ง ทั้งลุ่มมันก็เอาอิฐบล็อกมาก่อ ก่อ ก่อ แล้วก็เอากระต่ายมาปล่อยอยู่เจ็ดแปดตัว ยามคนมาเล่นนำเขาเจ้าก็มาเบิ่งแพะแหน่ มาเบิ่งหมูแหน่ มาเบิ่งกระต่ายแหน่นะครับ แล้วคนพ่อแม่พาลูกเพิ่นมาเที่ยวจ้ะ มาเล่นนะครับ เพิ่นมาเบิ่ง โอ้ เอาไปเอามา ผู้ใดก็ว่าพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำเป็นบ้า ไผก็ว่าพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำเป็นบ้า บ้าก็ว่าไปซั่นล่ะ ว่าซั่นดอก บัดสิเอาไปเอามาก็เบิดคนมาเบิ่งกันของนำผีบ้าได้บาดเนาะ ผู้ลางคนก็พาลูกมาเล่นนำแพะ ผู้ลางคนพาลูกมาเบิ่งกระต่าย ลางคนมาพาลูกมาเบิ่งหมู หมูกำลังแตกมาพุ้น แต่ว่ามันก็เห็นเฮานั่งอยู่นี่ มันก็เวียนกินเวียนมา กินเวียนมากัน เพราะว่าของม่วนนี่มันมักคน ท่านผู้ชม มักคนเด้ คนไปอยู่ไสก็มักคน แต่ว่าท่านผู้ชมเบิ่งคลิปพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงไปก็ สมมุติว่ามันม่วนหรือมันบ่ม่วนก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อ แต่ว่าเว้ากันให้มันสุภาพเนาะ เว้ากันให้มันสุภาพ เพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปมาก็บ่ได้หวังนะครับ สิโด่งสิดังอิหยังดอก คลิปมาก็พอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา พอได้เบิ่งวิถีชีวิตของชนบทจั่งซี้นะท่านผู้ชมนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็มาเว้า พ่อใหญ่เสถียรว่าเป็นหยังจั่งบ่ไปหาถ่ายประเทศนั่นประเทศนี้ ไปหาถ่ายคือเขาเจ้าพาเฮ็ด เขาเจ้าโด่ง เขาเจ้าดัง พ่อใหญ่เสถียรก็อยู่แบบบ้านๆ เนาะ ก็อยู่แบบบ้านเฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะนะครับ แจ้งมาก็เฮ็ดเวียกหาแนวให้แพะให้หยังกิน หาแนวหาฮำมาให้หมูกิน เจ้าของก็พอได้ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าอยู่นำป่ากล้วย โคกหนองนา ปลูกบักพริกบักเขือกิน พอได้ปลูกบักบวบพู้นนะครับ พอได้ปลูกบักบวบ บักพริกผักไผ่เนาะ เทิงเจ้าของก็อายุหลายแล้ว ก็บ่สามารถสิไปเหินคือเพิ่นได้ดอกนะครับ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่ไปแบบบ้านๆ เนาะ ก็มีบางมื้อก็ลงคลิปไฮ่คลิปนาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ไปมีงานมีการอยู่หั่นอยู่นี่ ลางเทื่อก็ขี่รถแล่นไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง บ่ได้ไปหั่นบ่ได้มานี่ก็มานั่งถ่ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเจ้าของนี่ล่ะ เป็นแพะแหน่ เป็นหมูแหน่จั่งซี้ ลางเทื่อก็ไปบ้านน้องสาวไปถ่ายงัว ลางเทื่อก็ไปถ่ายควายจั่งซี้นะครับ ของแปลกๆ ถ่ายบักพริกบักเขือ ถ่ายข้าวโพดบักอึ ให้ลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมแบบบ้านๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เอ้า สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าไออย่าจาม นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วขาล้าน ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง สำหรับมื้อนี้ไปหาคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอีกก่อน เอามื้อหน้าพ้อกัน มื้อนี้อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ